แฮรี่เคน ศูนย์หน้าบาเยิร์นมิวนิกสร้างชื่อให้แก่ตัวเอง ทำลายสถิติดาวซัลโว สูงสุดของบุนเดสลีกาเยอรมัน ฤดูกาลก่อนได้สำเร็จ เมื่อกดประตูใส่ไฮเดนไฮม์ 4-2 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา การแสดงฟอร์ม อันยอดเยี่ยมของแฮรี่เคน ในฐานะกองหน้าของบาเยิร์นมิวนิกนับเป็นเรื่องน่าสนใจอย่างยิ่ง ในวงการฟุตบอล เขากลายเป็นหนึ่งในดาวยิง ที่น่าจับตามองที่สุดในยุโรป โดยการทำประตูได้ถึง 17 ประตูจากเพียง 11 นัดแรก ของฤดูกาลนั้น เป็นสถิติที่โดดเด่น และบ่งบอกถึงความสามารถในการจบสกอร์ของเขา นอกจากนี้ การที่เคนสามารถทำประตูได้มากกว่านิคลาส ฟูลครุก และคริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกู ในฤดูกาลก่อน ยิ่งทำให้เขาได้รับการยอมรับมากขึ้น ในฐานะหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในโลก และเป็นการแสดงให้เห็นว่าการย้ายทีมของเขาไปยังบาเยิร์นมิวนิกเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องสำหรับอาชีพของเขา ด้วยสถิติและฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นเช่นนี้ เคนย่อมเป็นหนึ่งในตัวเต็งสำหรับรางวัลดาวซัลโวสูงสุดในบุนเดสลีกาและแม้กระทั่งการเป็นหนึ่งในตัวเต็งสำหรับรางวัลบัลลงดอร์ในอนาคตก็เป็นไปได้เช่นกัน หากเขายังคงรักษาฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นนี้ได้ต่อไป